ครับ หาว่าผมเป็นคนเขมร ผมเป็นคนบุรีรัมย์ ครับสวัสดีครับใครๆก็หาว่าผมเป็นคนเขมรพี่น้องนะครับ ผมนี่บอก ผมเป็นคนบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็หาว่าผมเป็นคนเขมรนะครับ พูดมาผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับหาว่าผมเป็นเขมรเขมร ผมบอกว่าอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ บอกเขมรเขมร นับหนึ่งได้บอกว่าผมบอกโม่อะ ปี้ป้ายปูนปล้ำเอ้ยเขมรนี่ว่า ไม่ใช่หรอกพี่น้องผมเป็นคน บุรีรัมย์ บุรีรัมย์นะครับพี่น้องเนาะ ถามว่า โตนะ ผมก็บอกไปดูหนัง ถามว่าโมปีนา โอ้ยมาแต่ถากรุ่นมั่น บวนผมก็ตอบไปขีดตัวนะครับ หาว่าผมเป็นคนเขมร ผมเป็นคนบุรีรัมย์ เข้าใจด้วยคนบุรีรัมย์ แก้ว